สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft แต่ว่าอยู่ในโลกที่มีม้ายูนิคอร์นบินได้กันนะคะ จะเป็นยังไงถ้าอย่างนั้นเราลองไปเลี้ยงม้ายูนิคอร์นกันเลยจ้า ก็โอเคค่ะ ก็สำหรับ map นี้นะคะ เราก็จะมาลองเปลี่ยนบรรยากาศมาเอาชีวิตรอดกันแบบชิลๆสบายๆกันเนาะ ก็คือวันนี้นะคะ เราก็อาจจะไม่ได้เน้นเอาชีวิตรอดกันสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราต้องการจะออกไปตามหาม้ายูนิคอร์นที่บินได้ในปราสาทยูนิคอร์นกันนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเนี่ยก็กะว่าวันนี้นะคะ น่าจะลงคลิปเกม Roblox อีกหนึ่งคลิปด้วยนะคะ ถ้าใครชอบดู Roblox แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปกันนะ ตอนบ่ายๆนะ เดี๋ยวพี่เคนนะคะกำลังตัดต่อคลิป Roblox นะคะ
โอ้ยตัดกันไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> อุ้ยอ้อมดูดิมีน้องหมาป่าด้วยล่ะ
ระวังระวังพี่เคน
หามดุแม่
อ๋อไม่น่าจะดุนะพี่เคน แต่ก็ไม่แน่นะ
เฮ้ยถึงดุก็ดุไม่สู้อ้อมหรอก
เฮ้ยน้องเต่า <laughs> เฮ้ยพี่เคนเกาะข้างหน้าน่ะเขาเห็นอะไรบางอย่างเป็นเกาะทรายอ่ะ
หาอะไรเหรอลองไปดูดิเดี๋ยวพี่เคนหาไม้ไว้ให้
มันมีประตู Nether ที่ชำรุดอะดิ เฮ้ยมีหินด้วย
เอาเลยอ้อมตอกเลยตอกกับพี่เคนด้วยนะ
เราต้องการเตาเผานะคะ เอาล่ะ เราก็จะตอกหินไปก่อนนะ โอ้แถวนี้ก็มีหินเยอะนะเนี่ย แต่ว่าเสียดายค่ะ ไม่มีแร่เหล็กอยู่เลย ถ้ามีแร่เหล็กก็ดีดี
เฮ้ยอ้อมแย่แล้วน้องหมาป่าเมื่อกี้กัดลาม้าตายหมดเลยแต่พี่เคนได้เชือกมาด้วยนะเนี่ย
<laughs> เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วยักฮู้เลยเลยเลย <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ยสไลเดอร์เหรอนี่แต่พี่เคนก็มีของจะให้เต็มเบยดูดิ
ไหนดูดิ
นี่โดเข้ามา
<laughs>
<laughs> นี่มีเชือกด้วยนะเผื่อไปจับน้องหมา
ไม่เป็นไรพี่เคนเขาต้องการไหมตอนเนี้ย
โอเคพอไหมเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวเราทำ stick กันก่อนดีกว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวทำอัปเกรดนะคะ อุปกรณ์เราเนี่ยให้กลายเป็นขวานหินนะคะ แล้วก็ pickaxe หินนะคะ แล้วก็ดาบหินค่ะ
โอ้โหอ้อมแล้วก็เนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังเราอะบรรยากาศมันเปล่าเปลี่ยวใจขนาดนี้เราจะนอนยังไงอะเนี่ย
เดี๋ยว monster ก็มาไม่ได้นอนหรอก
งานเข้าแล้ว
เหล็กก็ไม่มีด้วยนะ
โอ้โหขนแกะก็ไม่มี
ในกล่องมันจะมีอะไรนะ ลองเปิดดูดีกว่าเนาะอ๋อ มีเศษเหล็ก แล้วก็นี่เลย อุปกรณ์ทองที่แบบว่า enchant แล้วอ๋อ
ว้าวสุดยอด
มีดาบ enchant ด้วยพี่เคน
โอ้ของดีเลยอะดิ
เอาใช้แบบถูๆไถๆดีกว่านะ
<laughs> เฮ้ยแต่ท้องมันพังง่ายนะ
ใช่แต่ทองมันพังง่ายมันอ่อนไง แต่ว่ามัน enchant มาแล้วนี่ อาจจะใช้สักระยะนึงแหละ โอเคพี่เคนเรากลับไปที่กล่องของเรากันดีกว่า
ไปแล้วเราจะกินอะไรกันดีอะ
ก็ตอนนี้นะคะเรากะว่าเราต้องการปลูก wheat กันค่ะ เอาไปให้เจ้าน้ายูนิคอร์นเนี่ยกินเนาะ โอเคค่ะ ก่อนจะไปปราสาทยูนิคอร์นนะคะ เดี๋ยวเรามาปลูก wheat กันดีกว่านะ โอเค วางของก่อน แล้วก็ทำเตาเผากันนะคะ
มาเลยเดี๋ยวพี่เคนเผาน่องไก่กันเมื่อกี้ได้ไก่มา
เพราะว่ารู้สึกว่าเราจะเริ่มจะหิวแล้วแหละ ใกล้จะหิวแล้วนะคะ แล้วก็เอาบริเวณตรงนี้ติดกับน้ำดีกว่านะ เอาไว้ปลูกต้นข้าวสาลีนะคะ
โอ้โหอ้อมแปลงมันจะไม่ใหญ่ไปหน่อยอะเนี่ย <laughs> มีกี่อันเนี่ย
อันน่าใช้นิดเดียว เดี๋ยวก็ไปแล้ว
เดี๋ยวหาเมล็ดซีดแป๊บ
เฮ้ยพี่เคนไปเก็บปลามาดิ
ฮะปลาเหรอ
ปลามันมีโอกาสที่จะ drop bone ด้วยนะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวพี่เคนแวะเอาสาหร่ายทะเลมาเลยดีมากเอามาทำบนนิ้ว
ก็ดีนะ ต้นข้าวมันจะได้โตเร็วๆไม่ต้องรอนานอ่ะ
โอ้โหแถวนี้ทำไมมาอัตคัดขนาดนี้เนี่ย ยากจนจุง
อันน่าเดี๋ยวเราก็จะเจอม้ายูนิคอร์นมาเลี้ยงกันแล้ว เฮ้ยเขาบอกว่าม้ายูนิคอร์นใน map เนี้ยมันบินได้ด้วยนะ
หาจริงดิหมอเปล่า
เฮ้ยน้องแกะยังไม่โตเลยอ่ะ
เฮ้ยตัวนิดเดียวเองอย่างนี้ก็อดขนนะดิ
ให้มันโตไปก่อน <laughs> ให้มันอยู่จนโตก่อนนะ เอ้าลาม้าหายไปไหนอ่ะ
น่า <laughs> สงสารเขานะ
เขาเหลือตัวคนเดียวแล้วอ่ะไหนดูดิอ๋อเมล็ดข้าวต้องใช้ emerald ซื้อ ไม่เป็นไรเราเก็บเองได้ แถวนี้มีเยอะแยะนะเมล็ดข้าวเนี่ย
นี่แล้วพี่เคนอ่ะก็ได้มาจาก skeleton แล้วด้วยนะ
เฮ้ยไม่พอหรอกพี่เคนต้องไปเอาสาหร่ายมาเพิ่ม
โอเคโอเคทางนั้นได้เวลาว่ายน้ำกันแล้ว
ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากะว่าจะไปหาสาหร่ายทะเลนะคะ มาทำปุ๋ยหมัก bone meal ดีกว่าเนาะ
ไปยาฮู
โอ
น้ำเย็น้จุงฝนก็ตก
แถวนี้สาหร่ายเพียบเลยอ่ะ
เนาะเฮ้ยอ้อมระวังนะอ้อมข้างล่างอ่ะซอมบี้น้ำเต็มเลย
อันน่าไม่เป็นไรหรอกน่ามันยังไม่ค่ำดีเลย
<laughs> มันไม่ข้ามแต่มันมาเต็มใต้ท้องทะเลเลยเนี่ย
เฮ้ยอยู่ใกล้ที่อยู่ของมันเลยอ่ะ
เออระวังตัวนั้นมีฉมวกด้วย
ดูดิ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วกลับมาก่อนดีกว่าเนาะ ยังไม่ได้ไปปราสาทยูนิคอร์นสักทีอะพี่เคน
เป็นไงมั่ง ได้มาเยอะมาก
ก็ได้มาเยอะอยู่นะ เดี๋ยวกันนะ ต้อง craft composter ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอา slab ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไม้ที่เหลือนะคะ เดี๋ยวมา craft เป็น composter ก่อนนะไทยมาแล้วพี่เคนที่หมักปุ๋ยของเราไประวังระวังระวัง
อ้าโอ้ยโอ้ยซอมบี้มาโอ้ยมาจากไหนเนี่ย
แถวนี้ monster เยอะเพราะว่าเราไม่ได้ปัก torch เอาไว้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวรีบไปไม่ต้องทอสละอ้อมอ้ามาอีกแล้วเหรอ
ใช่ วันนี้เราเน้นไปหาม้ายูนิคอร์น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาอีกแล้วเต็มเลย
เดี๋ยวเขาจัดให้จัดหนักเลย <laughs> โอเคพี่เคน เราต้องการ bone meal เยอะๆ
ได้เลยได้เลยนี่เอามาหมดทะเลเลยเนี่ย
เอาของหมดทะเลเหรอ
<laughs> เฮ้ยซอมบี้ชาวบ้านมาจากไหนอ่ะ
อันนั้นก็เกินไป
ไม่เห็นจะมีชาวบ้านเลยมันแวบมาจากไหนเนี่ย
ท่านน่าดีพี่เคนเขาว่ามันเป็นซอมบี้ชาวบ้านน่ะ
เนาะ
เฮ้ยได้ bone meal แล้วพี่เคน
นี่เลยสุดยอดอ้อมเห็นฝั่งนู้นป่ะ creeper อย่างเยอะ
ทำไมอ่ะ <laughs> อุ้ยรีบไปกันดีกว่าพี่เคนท่าทางเราสองคนจะไม่รอดแล้วเนี่ยมันมาแล้วหนีก่อนเร็ว
น่าดิ creeper มาช่วยด้วยครับ
เอ้ยมันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยงานงอกแล้ว
ตอนบรึ้ม
เฮ้ยโอ้ยกระเด็นเลย
ไม่เป็นไรพี่เคนมีคนถอนต้นไม้ให้เราแล้ว
คุ้มไหมเนี่ย
อันน่าไม่ตายหรอก
นึกว่าจะตายซะเมื่อกี้
โอเคตอนนี้กันนะเฮ้ยเริ่มหิวอีกแล้วอ่ะเลือดก็ลดด้วย
มา รีบใส่ bone meal เลยอ้อมเราต้องรีบย้ายสำมะโนครัวกันแล้วนะ
เราต้องรีบปลูก wheat กันนะคะ
แถวนี้มันอันตรายจุง
ได้มากระจึงเดียวเองอ่ะ
<laughs>
ไม่น่าจะพอกินนะเนี่ยน้องม้าเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรนะม้ายูนิคอร์นนะคะเราขึ้นขี่ได้เลยนะ
เนาะแถวนี้เขาจะใจดีก็ได้นะ
เอาข้าวไปฝากให้เขากินนะ
เฮ้ยนี่อ้อมนี่เมื่อกี้พี่เคนได้เหล็กมาจากซอมบี้ด้วยล่ะ
โอ้เจียมแมวพี่เคนดีแล้วแหละแล้วก็เดี๋ยวเราทำดาบเหล็กดีกว่าเนาะเผื่อแบบว่าดาบทองเราจะพังนะ
ว้าวสุดยอด โอ้ยโอเคเลยมีดาบเหล็กแล้ว
มาพี่เคนเดี๋ยวเขาจะทำเรือนะเราจะไปกันทางเรือดีปะเดี๋ยวรอให้เช้าก่อนนะพี่เคน
ได้เลย เฮ้ยแต่ว่านะอ้อมฝั่งนู้นนะมันเกาะเห็ดใช่ไหมเราไปหาซุปเห็ดกินกันดีกว่า
ใช่เราลืมเสบียงอาหารเลยเดี๋ยวเราจะหิวนะป้าพี่เคนเราไปก่อเหตุกันดีกว่า
ไปเลยยาฮู
มาแล้ว <laughs> ไม่จมหรอกนะระวังซอมบี้น้ำก็พอไม่มีฉลาม
ผายดีนะอ้อมไม่เอาจมนะ ระวังอ้อมนี่แหละ
<laughs> และตอนนี้ค่ะก็เช้าอีกวันหนึ่งแล้ว
ไหนอะวัวเห็ดอยู่ไหนอะอุ้ยนุ่นไงวัวเห็ดอยู่นี่เอง
ฮะเดี๋ยวเขาไปเอาซุปหน่อยพี่เคน
มาเร็วมาเร็ว นี่ซุปอันโอชะ
ขอซุปหน่อยนะขอรีบซุปหน่อย
สดๆเลยนะเนี่ย
<laughs> ยังไม่อิ่มต้องซุปอีก
เราไม่ต้องพัชเจอไรเหรออ้อม
อ๋อไม่ต้องหรอกพี่เคนมันเป็นซุปมาแล้ว
โอ้ยท้องจะเสียไหมเนี่ย
อันน่าถ้ากินเนื้อเน่าเนี่ยท้องเสียขอบอก <laughs> โอเคตอนนี้เราก็ได้ซุปเห็ดนะคะอย่างเยอะแล้วเหมาะกับการเดินทางไปที่ปราสาทยูนิคอร์นกันแล้วนะ
ไปพร้อมจะลุยมานานแล้ว
แล้วเราจะได้ไปดูน้องยูนิคอร์นกันแล้วพี่เคนไปเร็ว
ไปกันเลยอยู่ไหนอยู่ไหนมาแล้วยาฮู
เฮ้ยขับดีๆนะเขาขับเองดีกว่า
<laughs> อ้อมมาเนี่ยอย่าขับเบี้ยวนะเดี๋ยวชนนะ
โอ้นั่นไงพี่เคนปราสาทยูนิคอร์นอยู่ข้างหน้านั่นเองอะ
โอ้ว้าวสุดยอด
โอ้แบบนี้เขาสร้างปราสาทได้สวยเนาะใช้เวลานานมากเลยเนี่ยกว่าจะสร้างปราสาทยูนิคอร์นเสร็จเนี่ย
โอ้ยปราสาทมันฟุ้งฟิ้งมากเลยลองดูดิ
ดูก้อนเมฆดีน่ารักอ่ะ
<laughs> สีน่ารักมากเลยเนาะ
สวยเนาะเฮ้ยพี่เคนเขาว่ามันคล้ายๆกับหนังเรื่อง Little Pony เปล่าอ่ะ
เฮ้ยน่าสิน่าจะหน้าตาเหมือนกันเนาะลองขึ้นไปดูดีกว่าหน้าตาจะเป็นยังไงกันนะ
แต่ม้าเนี่ยไม่น่าจะเหมือน Little Pony นะแต่ปราสาทมันคล้ายๆกันนะ
เนาะเดี๋ยวลองไปดูดี
อ๋อก้อนเมฆฟรุ้งฟริ้งมากเลยอ่ะ
โอ้ยนั่นไงอ้อมอยู่เต็มถ้ำเลย
ให้มันแอ๊บแบ๊วอย่างเงี้ย <laughs> อ๋อฮะซอมบี้เพียบเลย
<laughs> อ้าวไม่ใช่ม้าเหรอ
ไม่ใช่ม้ายูนิคอร์น
อ้าวอดเลย
<laughs> อ๋อนี่ท่าทางจะเป็นหนังสือข้อมูลแนะนำนะคะเกี่ยวกับปราสาทยูนิคอร์นนะ
อุ้ยนั่นไงอ้อมอยู่บนเขา
เฮ้ยเราเจอแล้วตัวหนึ่งม้ายูนิคอร์นมีเขาด้วย
เย้สุดยอดน่ารักจุง
ให้ขอขี่หน่อยดิเอ้ยพี่เคนมันรักเราแล้ว
<laughs> สีแดงแจ๋เลยอ้อมเฮ้ยบินแล้วเหรอ
อ๋อมันบินได้
เฮ้ยจริงดิบินได้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่มีท่าแอนิเมชันมี buff บินได้
เอาไปแล้วรอด้วย <laughs> มีตัวเดียวเอง
วู้ฮู้มันบินได้ไม่ต้องมีปีกก็บินได้
โอ้ยสุดยอดเลยอันนี้มันมหาเวทมนต์หรือเปล่าเนี่ย
ใช่มันเป็นม้ายูนิคอร์นเวทมนต์มันบินได้
โอ้ว้าวอุ้ยขอลองบ้างดิอยากลองบ้างอ่ะ
ลองเลยพี่เคนมีหลายตัวมั้ง
เดี๋ยวไปดูในปราสาทดีกว่าเนอะอาจจะมีสีอื่นอีกนะเนี่ย
เฮ้ยพี่เคนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตัวนี้มันอิ่มแล้วมันเป็นของเราแล้ว
อ้าวเหรองั้นต้องให้ตัวที่มันยังไม่อิ่มมาดิ
เฮ้ยปกติมันเปลี่ยนสีได้ไม่ใช่หรอ
มาไม่เป็นไรหรอกสีแดงก็สวยแล้ว
เฮ้ยต้องไปหาตัวอื่นแล้วว่ะท่าทางมันจะมีหลายสีอยู่นะ
ไหนไปดูข้างในกันดีกว่าโอ้โหเอ้ยนี่ตัวอะไรอ้อม
<laughs> ลูกยูนิคอร์น
ตัวนิดเดียวเองเหรอ
เวอร์ชั่น baby
<laughs> โอ้ย baby มากเลยลองดิขี่ได้ไหม
<laughs> ขี่ได้
โอ้ยตัวเล็กกินจุอะเนี่ย
มันกิน wheat เป็นอาหารเหมือนกัน
โอ้ว้าว
แต่หน้าตาไม่เหมือนยูนิคอร์นเลยอ่ะ
เดี๋ยวลองนั่งดิเฮ้ย <laughs> นั่งได้จริงๆด้วยอ่ะโอ้สงสารน้องจังเลย <laughs> พี่เคนหนักไปไหมเนี่ยโอ้โหเครื่องแรงเครื่องแรงไปแล้ว
เฮ้ย เห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยแบกน้ำหนักได้เยอะนะ
<laughs> นั่นดีนี่มันเดอะฮักหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยดูดิ ตัวมันเล็กนิดเดียว
อ้อมลองดิอุ้ยเครื่องแรงมากเลย
เฮ้ยเขาขี่ตัวเล็กนะดูขามันดิ ขามันเล็กมากเห็นปะขาสั้นด้วยอ่ะ
ซอยทีซอยทีเลย โอ้นี่ไงถึงแล้วปราสาทว้าว
โอ้ ปราสาทสวยจุง
สีมันพาสเทลดีจังเลยเนาะ
ใช่สีเป็นพาสเทลเลยอะปราสาทยูนิคอร์น
โอ้ยยังสวยอ่ะ
โอ้ตอนนี้ไม่มีสีเป็นสีขาวล้วน
อย่างนี้ต้องเอาสีไปแต้มซะหน่อยละอ้ำ
เฮ้ยมันแต้มไม่ได้อะ
เห็นขาวๆเนี่ยทนไม่ได้นะ
<laughs> อยากจะระบายสีใช่ปะ
<laughs> เสียดายจังเปลี่ยนสีไม่ได้อะไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า
นี่ไงอันนี้จะเป็นสีเขียวนะ
โอ้สีเขียวก็สวยนะว้าวดูสิสีเขียวสะท้อนแสงด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยพี่เคนลองปะเอาตัวไหนดีอะเฮ้ยสีม่วง
ฮะตัวไหนดีอ่ะโอ้นี่ไงสีปลดอ้อมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ตัวนี้เขาชอบสีม่วง
อุ้ยดูสีเหลืองก็มี
เฮ้ยมีหลายสีนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวกันมันต้องให้มันรักเขาก่อน
เออาก็จะบินอย่างเดียวเลยเราเนี่ย
เดี๋ยวให้หวีดมันกินนิดนึงโอเคเจะมาน้อยกินอิ่มแล้วใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้นพี่เคนจองสีเขียวนะ
เอาเลยพี่เคนมารักเขาแล้ว
รักพี่เคนแล้วเหมือนกันในที่สุดเราก็เป็นคู่หูกันแล้วเนาะ
เราได้เป็นเจ้าของยูนิคอร์นแล้ว
ยาฮูไปอ้อมไปดูในปราสาทกันดีกว่า
เดี๋ยวเราไปทัวร์ปราสาทกันดีกว่าเนาะว่าข้างในนะมันน่าจะมีอะไรบ้างอ่ะ
ไหนดูดี เฮ้ยมีคนอยู่ด้วยอ่ะ
อ๋อพ่อมดเวทมนต์
เขาจะสาบเราเป็นกบไหมเนี่ย
ไม่เขาเฝ้าปราสาทอยู่หน้าปราสาทนี่แหละ
อาจีเอามาดูข้างหลังเขาดิข้างหลังเขามีกระเป๋าเป้ด้วย
ข้างหน้าถือไม้คทาข้างหลังเขาพายเป้
<laughs> ซะงั้นน่ะ
โอ้โหเฟี้ยวอ่ะ
<laughs> เหมือนโกสบัสเตอร์เลยอ้าวเขาจะมาจับผีปะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่เขายืนเฝ้าปราสาท เขาเป็นพ่อมดเวทมนต์
โอ้ยดูดิมีสวนดอกไม้ด้วยล่ะนี่มีเจ้าตัวเล็กอีกแล้ว <laughs> ตัวเล็กก็น่ารักเนาะ
<laughs> ตัวเล็กสงสารมันพี่เคนไม่ต้องไปขี่มันหรอก
<laughs> จะแบนแล้วเนี่ยยาฮูอุ้ยเครื่องแรงเครื่องแรงโอ้ดูดิกระจกเป็นลายโมเสกด้วย
โอ้ กระจกลายโมเสก
โอ้สุดยอด
โอ้สวยดีเนาะดูก้อนเมฆดิเขาชอบก้อนเมฆมากเลยอ่ะ
ตรงนี้ก็สวยเนาะ ตรงนั้นก็สวย
นี่คล้ายๆ Little Pony ปะเนี่ย
โอ้ใช่เลยดูลายมันสิอย่างกับ Little Pony จริงๆด้วย
มันใช่ปะเนี่ยเฮ้ย
<laughs> คล้ายๆอยู่นะต้องจินตนาการนิดนึง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันคือยูนิคอร์นโอเคเราจะเลี้ยวไปดูทางด้านนู้นบ้างดีกว่านะคะ
เฮ้ยแล้วข้างบนจะมีอะไรไหมเนี่ย
มันน่าจะเป็นหอหนังสืออะถ้าเขาเดาไม่ผิดนะ
อ๋อให้ห้องขึ้นไปดูดี
โอ้นี่ไงห้องโถงอ๋อราชาที่นี่ก็คือพ่อมดเวทมนต์นี่เอง
อ๋อนี่เจ้าของปราสาทที่นี่แหละเขาเป็นคนดูแลยูนิคอร์นที่นี่ใช่ไหม
ใช่เขาเป็นคนดูแลแล้วก็ควบคุมแล้วก็เลี้ยงยูนิคอร์นที่นี่เฮ้ยแต่ว่าเราสามารถเอาไปเลี้ยงได้พี่เคนเพราะว่ามันบินได้
โอ้พี่เคนติดใจตัวเล็กเนี่ย <laughs> พี่เคนขอตัวนี้นะ
เราก็รูดไปเลย <laughs> ไม่ได้ตัวเล็กมันบินไม่ได้เราต้องเอาตัวใหญ่ไปเลี้ยง
โอ้เสียดายนะมันบินไม่ได้อ่ะ เนาะตัวใหญ่ก็สวย
เราต้องรูดตัวใหญ่ไปจิกไปเลยพี่เคน
อ่ะจะดีเหรอ <laughs> อุ้ยอ้อมดูนี่ดีนี่มีสระว่ายน้ำด้วย
อ๋อมีสระว่ายน้ำสำหรับน้องม้ายูนิคอร์นด้วยเหรอ
น้ำเย็นสบายจุงเป็นน้ำแร่ปะเนี่ย
ไม่ใช่หรอกน้ำเปล่านี่แหละน้ำเปล่านี่แหละเดี๋ยวเราปล่อยให้น้องเล่นน้ำกันนะเราไปกันดีกว่าพี่เคน
<laughs> นะปล่อยเขาเล่นสนุกกันดีกว่าเอาไปดูข้างบนซิมีอะไรดูบ้างอ่ะ
มันน่าจะเป็นนี่ไงห้องหนังสือ
โอ้มีหอคอยด้วยเหรอ
ใช่มันต้องมีหอคอยดิปราสาทอ่ะ
โอ้โหข้างบนน่ะ
เฮ้ยมีดาวด้วยขึ้นไปดูดีกว่าโอ
เฮ้ย ดูข้างบ้นดิ
หอหนังสือ
โอ้สุดยอดเลยว่าแต่ว่าเราจะบินขึ้นไปหยิบยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเราไปอีกทางดีกว่าพี่เคนนี่เรามาทางนี้ดีกว่าโอ้โห
โอ้ดูดิดาวสวยๆ
เฮ้ยมันเห็นดาวไว้นะพี่เคน
เนาะระยิบระยับเลย
แล้วก็มันเป็นก้อนเมฆอ่ะ
<laughs> ก้อนเมฆก็น่ารักนะที่นี่ดีจัง
เฮ้ยเราต้องขี่ม้ายูนิคอร์นกลับแล้วพี่เคน
ถ้างั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าอ้อมยาฮู
เดี๋ยวเขาเลือกตัวนี้นะวู้ฮู
แน่น้อนถ้างั้นพี่เคนก็ต้องเอาตัวนี้นี่สีเหลืองด้วย
เรากลับไปเลี้ยงผสมพันธุ์ที่บ้านกันดีกว่าเนาะ
ได้เลยได้เลยว่าแต่ว่าเรากลับบ้านทางไหน
จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ลืมจดพิกัดไว้ <laughs> ก็โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็เล่น minecraft แต่ว่าอยู่ในโลกที่มีม้ายูนิคอร์นบินได้แค่นี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดใครชอบม้ายูนิคอร์นแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิป Minecraft ต่อไปด้วยนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้เราสองคนต้องไปก่อนแล้วจ้ะแล้วเจอกันในคลิป Roblox กันต่อนะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับ